สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ผมมีคลิปความน่ารักมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ในการทำงานของน้องแอ้มนะครับ จะต้องเดินทางไปที่ต่างจังหวัดมากมาย หลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ แต่การเดินทางในครั้งนี้ น้องแอ้มต้องมาเจอกับคุณตำรวจท่านหนึ่งนะครับ ที่กำลังอำนวยความสะดวกการจราจรอยู่นั่นเอง ความน่ารักของตำรวจท่านนี้ ทำเอาอดยิ้มไม่ไหวนะครับ เพราะบางท่านอาจจะมองการทำงานของตำรวจไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ตำรวจท่านนี้น่ารักมากเลยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
อยู่ค่ะ ไปนำกันอีกขั้นหนึ่งกำลังนำมา
บ่ บัดนี้หมอลำไฟใช้เดี๋ยวมีไป
อันยังค่ะ
มีละบ่ มีละบ่ มีละบ่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยไปลองไปลองที่ไหน
และนี่แหละครับ คือความน่ารักของคุณตำรวจที่ถามว่า มีหมอลำฝ่ายชายหรือยัง เพราะคุณตำรวจ อาจจะเป็นหมอลำมาก่อนนะครับ เลยถามเป็นทำนองหมอลำ ทำเอาหัวเราะกันทั้งรถน่ารักมากเลยนะครับ คุณตำรวจท่านนี้ นี่แหละครับคือภาพการเดินทางของน้องแอ้มที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชม เพื่อสร้างรอยยิ้มในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ